คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับผมก็มาเจอมาเจอกันโหดึกเลยนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วเนาะโอเคก็เกมตามนี้เลย Chicken Cat หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เป็นเกมไก่นะครับ ไข่ทองคำแล้วกันเนาะผมนี่ตั้งชื่อให้มั่วไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในค่าย พี พี เหมือนเดิมนะ เบ็ดแปดไปก่อนนะ เลขแปดเมื่อกี้เราก็ได้เลขแปดไปนะครับ <laughs> เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ เกมที่ไปที่เมื่อกี้นะ เกมอะไรวะ อะไรคือตึงตึงแล้ว เกมนี้ก็เป็นเกมแรกที่แอดเล่นครั้งแรกนะครับ ทุนมาหกร้อยเองนะ ก่อนนอนจัดสักหน่อยทุกคน เบาๆก็ได้ ถ้าไม่หนัก หนักๆก็ดีนะ <laughs> โอ้ช่วงนี้เล่นแบบ ไม่แตกหนักเลยอะ่ะ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะได้เลย ส่วนใหญ่ แต่ก็มาให้ เอฟ ซี ได้เห็นก็สำเร็จแล้วนะครับทุกคนว่าเกมนี้เป็นอย่างนี้ เกมนี้ช่วงนี้เป็นยังไงเนาะ ก็ดีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าว่ามีเวลายังไงก็ไปดูหน้าเพจด้วยนะ ว่าเพจผมมีเล่นกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะครับ ตอนนี้เนาะ เวลาไม่นานหรอก เสียสละแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีจากสองนาทีก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า ประกาศ ก็คงส่วนใหญ่น่าจะได้กันแหละนะครับ จะมีอย่างเงี้ยติดต่อกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคน ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นี้ไปเลย ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ แต่งวดนี้ไม่แน่ใจว่าแอดเองจะไปช่วยโนบิหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถ้าไม่ได้ไปช่วยก็คงโอนตัง ไม่จะโอนตังไปก่อนก็ยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน คงไปช่วยได้เหมือนเดิมนะ แต่อาจจะเลื่อนวันนะครับ เพราะว่าแอดติดธุระนะครับ ถ้าโนบิเขาไม่มีผู้ช่วยอ่ะ มันจะยุ่งมากเลยนะครับ เพราะว่าทั้งโอนทั้งดูชื่อทั้ง เอ่อ คุยพูดคุยกันกับ เอฟ ซี เนาะ มันหลายอย่างนะครับ คนเดียวไม่น่าทันนะครับ ก็อาจจะเลื่อนวันจากยี่สิบสองไปเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อย่างนี้เนาะเพราะแอดอาจจะว่างยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจะว่างนะครับ พอยี่สิบห้าก็ต้องมาจับกิจกรรมที่ว่าแอดโพสต์อยู่ตอนนี้นะครับ กิจกรรมแจกเครดิตฟรีวันที่ยี่สิบห้าประกาศผลเนาะอย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะประกาศอีกทางอีกเป็นทางการอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่ากี่โมงเนาะวันจันทร์ซะด้วยดิวันจันทร์ก็เป็นวันทำงานของคนหลายๆคนนะครับ เอ้ยถ้าเขาไม่อยู่นี่สงสารเหมือนกันนะจะไม่อยากจะสละสิทธิ์นะครับทุกคนแต่ว่าแบบสมัครให้เราแล้วด้วยนะสามร้อยแล้วอะตอนนี้เล่นเกมไหนก็เสียวๆทั้งทุกเกมเลยครับโอ้โหอ่ะได้มาอีกหน่อยเป็นสี่ร้อยแล้วตอนนี้ตองสี่ไปเลยคืออะไรก็ไม่รู้มันทำไมต้องล็อกแล้วก็หมุนอีกทีหนึ่งเนาะเนี่ยแล้วก็หมุนแล้วก็ไม่ได้หน้าลายเลยเอ้าล็อกละเอ้าก็ได้แค่เนี้ยไม่ได้เพิ่มด้วยคืองงมากก็คืออะไรหุ้ยขาดช่องเดียวก็ไม่เห็นได้อะไรคืออะไรครับเนี่ยลงมาสามร้อยอีกแล้วทุกคนโอเคสี่ร้อยไปต่อครับเออหือบล็อกเกอรี่มาบ่อยมากเลยโบนัสเป็นยังไงเนี่ยเกมเนี้ยไม่เห็นได้เลยสี่ร้อยโอ้โหเอาไม่ได้อะไรอือหือเกือบจะมาเอือโบนัสลงยากจัดๆเลยครับสวยเอาคิดว่าได้ <laughs> ไม่ได้เฉยมันต้องต่อกันติดๆเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god ยากพอสมควรนะครับทุกคนแต่ก็ยังอยู่ในสามร้อยอยู่นะครึ่งๆนะครับของทุนทุนละมาหกร้อยแล้วเพิ่มเบ็ดแม่งไปเลยเอ้าทำไมเพิ่มไม่ได้อะเอ้ยทำไมเนี่ยจะเพิ่มหรือลดดีอ๋อมันต้องกดอีกรอบนึงก่อน <laughs> เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันรีมันรีมันรีได้อีกนะสมมติว่ามันขึ้นตึงแล้วอย่างเงี้ยมันต้องกดอีกรอบนึงก่อนเนี่ยต้องกดไปก่อนโอเคโอ้โหต้องเพิ่มเบ็ดแล้วมั้งเนี่ยทุกคนอยู่ในแปดร้อยอยู่นะครับไข่มาสองฟองเองอะ สวย โอ้โห บล็อกโคลี่ ถูกไปหน่อย สี่สิบ สามร้อย สาม จัดไป รัวๆไปก่อน เอ้า ทำไมเล่นยากอย่างนี้ เอ้า มาจนได้ครับผม โบนัสมาดูกันนะครับ ว่าโบนัสเป็นยังไง เลือกตัวที่เท่าไหร่ดีเนี่ย อะไรเนี่ย ไข่ อ๋อ มันจะมีไข่สี่ไซส์นะครับทุกคน สีน้ำเงินไข่คริสตัลนั้นแพงสุด เอาตัวที่สามไหม มา โอ้โห ไข่ถูกสุดเลยทุกคน โอ้ กว่าจะเข้า อะไรเนี่ย โอ้โห มีเลือกแค่เนี้ย โบนัสทำไมไม่ทำให้มันตื่นเต้นกว่านี้เนี่ย <laughs> มีไก่อยู่สี่ตัวนะครับ แล้วก็ให้เลือกไข่ว่าจะได้ไข่อะไร สำหรับโบนัสของเกมนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยได้เล่นนะครับ มาอีกแล้วครับ มา เข้าติดๆเลย บ่นไม่ได้เลยนะครับ แหม จะต้องกดไปอีกรอบนึง โอเค เข้าเหมือนเดิมนะครับ เบ็ดแปด รอบนี้เราเอาตัวที่สองบ้างแล้วกัน เห็นมันอ้วนๆ รอบที่แล้ว โอ้โห ก็ยังไข่ขาวอยู่นะครับ เฮ้อ อะไรครับเนี่ย จะหมดอยู่แล้วนะ เอาดอกนี้ รางวัลไนท์เฉย ร้อยกว่าแน่นอน ร้อยเจ็ดสิบหกครับ ขึ้นมาเป็นสี่ร้อยแล้วครับทุกคน เออ ต้องงี้ดิ อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด แต่ก็เล่นยากอยู่ดีนะครับ วันนี้เล่นเป็นสิบสิบนาทีทุกเกมเลยอ่ะ ไม่ไหว สุดจัด หืม เกือบจะมา เนี่ย ไข่เหมือนจะมาอีกเลย ไข่ทองคำของเรานานๆนานๆจะมาแล้ว โอ้โห อันนี้ดอกนี้จัดไปอีก รางวัลไนท์อีกหนึ่งร้อยห้า เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบนะ ตอนนี้จะเป็นเท่าทุนแล้วอะ เออ แต่ยังไม่ได้กำไรเลย เหนื่อยเลย ก่อนนอนขออีกสักหน่อยเถอะ วันนี้ทุน ห้าพัน ได้คืนมาเท่าไหร่เอง เกมที่แล้วไม่กี่ร้อยเองนะ โดนไป สามพัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้คืน ได้คืนเราต้องเอาหนักๆนะครับทุกคน เพิ่ม bet ไม่ไหว bet สิบสองเลยละกันมา ไม่เห็นเงินสักที แต่ bet แปดของเราก็เข้าไข่เข้าโบนัสไปสองรอบเลยนะ เอ้าสิบสองก็เข้านะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผม โอเค แล้วกดไปอีกรอบหนึ่งลืมไป ลืมไปว่ามันล็อกรอบแรก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ทำยังเอายังไงดี ก็คือ เอ่อ อันไหนดีนะ เอ่อ ตัวที่ตัวสุดท้ายไหม ตัวเล็กๆเนี่ย มันอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้นะ สวบก็ให้ โอ้ย ไข่ทองคำก็ได้อยู่ ลำดับที่สองครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอเค อยากได้นู่นอะ ไข่หกร้อยอะทุกคน ไปต่อครับ ยังไม่ได้กำไรเลยตอนนี้ทุนก็หายกำไรก็หดนะครับ โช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  ตวบ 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 หือ เอ้า มาอีก ทุกคน มาชิดติดติดเลยครับ รอบนี้ เอาเป็นตัวแรกบ้างนะครับผม โอ้โห เอาจนได้ ไข่ฟองหกร้อยนะครับผม ไข่คริสตัลนั่นเองนะครับ โอ้โห ไอ้ความ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ เราได้ทุกฟองแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ขาดฟองเดียวนะที่ไม่ได้ก็คือ อ่า ไอ้ฟองสีค้ำๆอ่ะ ที่ไม่ใช่สีขาว แต่เกือบขาวอ่ะ แต่เราได้ไข่คริสตัลเลยนะครับเมื่อกี้ โอเค ก็เอาเราไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วกันนะครับทุกคน ก็ได้ไข่ไปเกือบทุกอย่างอ่ะ ขาดฟองเดียวได้ครบหมดเลย นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุนมา หกร้อย บาทนะครับ กำไร ห้าร้อย ก็เอาแล้วนะ ก่อนนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมไปกดเล่นกิจกรรมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไป แล้วก็กิจกรรมต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคน อย่าลืมติดตามกันไว้ทั้งสามช่องด้วยนะ ก็เอ่อกิจกรรมยังไม่เยอะมากนะ เข้ามาเล่นกันได้นะครับ มากันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวถ้าแจกไม่พอก็จัดเพิ่มไปอีกได้นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่เบื้องต้นเอาเป็นสิบรางวัลนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ ก็เอาเกมนี้บอกฝันดีเลยแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เจอกันเนาะ บายครับผม